สวัสดีครับ ที่ห้องเพลินๆเอ้ย งงเลยเมื่อคืน เมื่อคืนอยู่ๆก็รู้สึกว่าคิดถึงเพลินอ่ะ อยากมาหาเกินก็เลย ขับออกมาเลย บอกเพลินว่าเออเดี๋ยวจะมานะก็ขับมา ถึงประมาณเที่ยงคืนมั้ง หลังเล่นเกมเสร็จอ่ะอืมก็ดี อีกอย่างนะกูชอบขับรถตอนกลางคืนมากเลยการขับรถตอนกลางคืนมันทำให้ รู้สึกว่ามันนิ่งสงบ มันก็เห็นรถได้ชัดกว่า โอเค ไปเริ่มวัน อ่ะ อุ้ยหน้าถ้าเป็นหน้ามันวอกขึ้นมา โอเคก็วันนี้น่าจะ มีเช็คเซิร์ฟเวอร์อีกอะแหละที่มัน deploy ไม่ได้แล้วก็ พวกแก่นู่นนี่นั่นกูก็ทำจะหมดแล้วเนาะ เมื่อจะ deploy ได้ที รออยู่ เออกูว่าคนที่แบบ แก๊งหลายคนอะที่ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ก็จะไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมอะเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่งานของโปรแกรมเมอร์หรอจริงๆแล้วอะ ในสายงานเนี้ย มันแบ่งแยกย่อยได้อีกเยอะมากเลยนะอย่างเช่น คนที่ดูแลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะเป็น infrastructure ก็ได้คนที่ทำงานด้าน security ก็ได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโปรแกรมเมอร์คนที่เขียนโปรแกรมเป็นคนไปดูแลแต่ว่าในไทยก็มีหลายบริษัทที่มันใช้รวมกัน ก็นะก็ประมาณนั้นมันก็คงคล้ายๆกับ อ่าของเพลินเภสัชอย่างเงี้ยเภสัชมึงไม่จำเป็นต้องอยู่ร้านยานะเว้ยเภสัชแบบ ในด้านของการทำคลินิกเนี่ย คือไม่ใช่แค่ร้านยามันอาจจะมีเรื่องแบบเรื่องการ แบบทำ marketing ก็มีเภสัชที่ทำ marketing เรื่องยา หรือเภสัชที่ New Develop อะแบบเพลินอย่างเงี้ยเป็นคนแบบ อยู่ อาร์ แอนด์ ดี คิด Product ใหม่หรือว่าเซิร์ฟนู่นนี่นั่นก็มีทำตัว Research อืม มัน อาจจะแบบเหมือนจั่วหัว เหมือนกันซึ่งเรื่องเนี้ย กูคิดว่า อ่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะควรได้รู้นะว่าแบบ หรือจริงๆเขารู้กันอยู่แล้วไม่รู้แต่ว่าตอนที่กูแบบเข้ามหาลัยอ่ะกูคิดว่าแบบ เอ่อวิศวกรก็คือวิศวกรอยู่โรงงานอะไรเงี้ย มันแบบไม่ได้แยกย่อยเยอะขนาดนี้แต่จริงๆแล้ว มันค่อนข้างแยกย่อยเยอะพอถ้าเรารู้ว่ามันแยกย่อยเยอะมันจะทำให้เราอะ สามารถ categorize ตัวเองอะว่าไปอยู่ในส่วนไหนได้ อืมค้นพบตัวเองได้ง่ายขึ้น จาก skill ที่ตัวเองมีในตอนนั้นนะ หรืออยากจะพัฒนาอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยมันก็น่าจะไปกันได้ อยู่ๆก็เป็นพี่ปาล์มแนะแนวเฉย ไปดีกว่าหาอะไรกิน อ่ะไอ้เหี้ยกูทำงานแล้วกูรู้สึกว่า กูเปื่อยเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปซื้อ ร้านแถวนี้นะมั้งอ่านน้ำสั่งเมไหน เหมือนเดิม เออแล้วกูอ่ะอยากกินไอ้นี่ไว้ไข่ระเบิด พวกมึงเคยกินปะวะ คือกูไม่รู้ว่ามันจะแบบมีรูปหรือเปล่าแต่ไข่ระเบิดมันคือเหมือนแบบข้าวใช่ปะ ที่มีไข่ดาวข้างบนแล้วก็มีหมูสับผัดซอสซึ่งไอ้ไข่ดาวข้างบนอ่ะจะต้องทอดแบบ ทอดแบบกรอบ แล้วก็ตรงกลางไข่แดงแตก ไข่ไข่แดงเขาเรียกว่าอะไรวะไข่แดงไม่สุกแล้วทีนี้พอราดลงไปแล้วไข่แดงมันแตกมันก็จะเป็นไข่ระเบิดมันเยิ้มๆอันนั้นคือกินร้านแบบ ป้าร้านส้มอ่ะหรือไม่ก็ลงเล้งแถวโรงเรียนเก่าตอนสมัยมปลายเอออยากกินแต่ไม่รู้จะหากินได้อีกวะ มีร้านไหน มันจะมีร้านไหนทำแบบนั้นอีกวะหรือจริงๆไข่ระเบิดของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันวะเพราะว่ากูเคยถาม กูจำไม่ได้ว่ากูเคยถามเพื่อนคนไหนสักคนน่ะไข่ระเบิดมันไม่เหมือนกันเว้ย เออของแต่ละที่ไม่รู้เหมือนกันแต่อยากกินแบบนั้นแบบตอนเด็กๆซึ่งไอ้ไก่ไอ้หมูสับผัดซอสข้างบนน่ะ มันก็จะมีแบบผัดแค่ซอสมะเขือเทศหรือว่าแบบผัดแบบเป็นพริกให้มันเผ็ดอย่างเงี้ยคล้ายๆกะเพราก็มี ไม่รู้ไม่รู้เมนูไหนทำได้ป่ะ เดี๋ยวลองไปถามดูแล้วกัน อืมเป็นเมนูที่ ทำแล้วก็ให้ เขาเรียกว่า memory life อ่ะก็คือแบบ ทำให้เรานึกถึงวันตอนเด็กๆเหมือนกัน โอเค อ่ะ หาอะไรกิน อ่ะออกไปซื้อข้าวมาแล้วนี่ ไม่ไม่มีไข่ระเบิดกูก็เลยสั่งเป็น อะไรวะหมูสับผัดพริกแกงแทน นั่นแหละแล้วก็ไข่ดาว ไปไปกินที่ห้อง นี่ขึ้นมาบนห้องแล้ว แล้วก็กูรู้สึกว่า เฮ้ยหมูผัดไอหมูหมูสับผัดพริกเผาเจ้าเนี้ยมันแทนไอ้นี่ได้นะ นี่นี่นี่ โฟกัสหน่อยดิ <laughs> หมูสับผัดพริกเผาเจ้าเนี้ยมันแทน ไอเขาเรียกว่าอะไรนะไข่ระเบิดได้อยู่นะเออดี อ่ะเดี๋ยวกูถ่ายดีๆโฟกัสโฟกัสป้อนพวกมึงดีๆนะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่านี่ นี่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 ไป แน่นแน่น อืม อืม มันก็หวานหวานเค็มเค็มเผ็ดๆอ่ะ เผ็ดแบบนี้ ก็ได้นะทานได้ อืม แต่ประเด็นคือต้องราดบนไข่ดาว ไข่ดาวที่ไม่สุกสองฟองข้างบนแล้วมันจะเด็ด อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งมา โอเคอ่ะกินข้าวก่อน อยากให้กูกินอีกใช่ไหมอีกสักคำไหม กูแม่งเป็นพวกชอบกินแบบ กินข้าวมากกว่ากับอ่ะอืม โอ้ ร้อน อืม อืม ไป เย่เย็นแล้ว เดี๋ยวจะออกไปกินเบอร์เบอร์เกอร์ อีได้กินอีกแล้ว เพราะว่าเพลินชวนเพื่อนที่ทำงานหรือ หรือยังไงวะ คือเพลินอ่ะอยากกินเบอร์ชาบู แต่ว่าทุกคนที่เหลือรวมถึงกูด้วย อยากกินเบอร์เบอร์เกอร์ อืม ก็ได้กินเบอร์เบอร์เกอร์ เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็มาแล้ว ไปเบอร์เบอร์เกอร์ อืม พอดีที่มันแค่ มันกลายเป็นเบอร์เกอร์ที่ไม่น่ากินไปแล้วเหรอ ฮะ
กูก็มองว่ามันน่ากิน
ทำไมคุณถึงสับอย่างนั้นนะ คุณตัดดีๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ตาม สัมภาษณ์อยู่ใช่ไหม
เนี่ยคุณคุณไม่ดีเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อะไรแล้วจะถ่ายเบอร์เกอร์มั่วหรอ เออ ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ใบเนี้ยเหรอ
อืม
แต่อร่อยดีนะ
ถ้าใครถ้าใครรู้ให้คอมเมนต์มาเนี่ยกูพูดอย่างเงี้ยทุกคลิปแล้วก็ไม่มีใครคอมเมนต์เลย
ว่าไงว่าไงเออไม่มีใครคอมเมนต์เลย ไหนไหนเวียงหน่อย เราบอกความรู้สึกหน่อยว่าเราไม่รู้สึกรู้สึกไม่ดีไง
เสียใจนะจริงๆนะพวกแกดูแล้วแกต้องคอมเมนต์
อันนี้พูดกับแบมบูหรือว่าพูดกับ คนที่ดู
ใครดูแล้วไม่คอมเมนต์นะ
<laughs>
มันฝรั่งแบบแบบที่เป็นมันฝรั่ง
กูจะถ่ายยังไงให้ดูว่าไก่มันใหญ่ว่าไก่มันใหญ่มาก
ต้องถ่ายข้างๆเนี่ย
เนี่ย เนี่ย ไก่มันใหญ่จัดจัด
เทียบกับมือ
เออเนี่ยโอ้โหเห็นปะ
เทียบกับขวดซอส
เออขวดซอสเล็กไปเลย <laughs> โคตรใหญ่
มันไม่มีมีด
คุณนะ Summer Sonic สนุกไหม กระทบไหล่นักร้องดีไหมแล้วก็
เขาไปทำงาน
จริงเหรอ
พี่ไอ้ไปเป็นไอ้นี่ไง ไม่รู้เหมือนกันสักอย่างของพีพีบิวกินอ่ะ
อ๋อ
ไม่เห็นรูปเขาเลยไง คุณติดตามเขาจริงไหมเนี่ย
เห็นว่าเขาไปกินกาแฟ Dirty อยู่แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุ้นคงจะมีเมนูมา
เขาไม่ได้ไปเที่ยวเขาไปทำงานเว้ย Summer Sonic ก็ไปทำงาน
อีกสักพักยังจะไปกิน Dirty ที่คุ้นนะ
อ่ะแล้วเราวันนั้นเราไปเราได้กิน Dirty คุณปะ
กิน แต่มันเป็น Dirty เวอร์ชันหนึ่งไงยังไม่เป็น
อ๋อ
Dirty เวอร์ชัน The Real World Dirty
ถ้าพี่ไอซ์กลับมาก็คือยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม <laughs> ยังเป็นเวอร์ชันเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
คุณ The best
ไปเล่นห้องถ่ายการเล่นดนตรี อิ่มมากเลยวันนี้แม่งสั่งกินคนเดียว สั่งไอเนี่ย ข้าวหมูทอด
ตลกมากกินคนเดียวไม่แบ่งใคร
เออ กินคนเดียวไม่แบ่งใคร แล้วทีนี้แม่งแบบอิ่มแน่นเกิน ไม่ไหวไม่ไหว ไปเล่นตี